สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตในส่วนของตัวปั๊มพ่นยากันบ้างนะครับ หลังจากลูกค้าถามกันมาหลายคนนะครับ เราได้จัดเป็นปั๊มพ่นยา สิบสอง โวลต์นะครับ pressure ถึง สิบเอ็ด บาร์ด้วยกันนะครับกำลัง ร้อยวัตต์นะครับ สามารถต่อตรงกับพวกแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีสองรุ่นให้เลือกก็คือรุ่นที่มี pressure switch แล้วก็ไม่มี pressure switch นะครับสำหรับรุ่นที่เราสาธิตอยู่นี้คือรุ่นที่มี pressure switch นะครับ สามารถ ติดปลายสายได้นะครับ แล้วก็ปั๊มก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ สามารถพ่นยานะครับพ่นยาหมอกค่อนข้างฟุ้ง แล้วก็พ่นได้ไกลพอสมควรนะครับเหมาะสำหรับเกษตรกรบ้านเรานะครับ ที่ต้องการความแรงนะครับ แล้วก็ใช้พวกแบตเตอรี่นะครับ พวกแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยต่อได้เลยสบายนะครับ สามารถนำไปล้างรถได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ค่อนข้างแรงมากนะครับ ถ้าเทียบกับในตลาดปัจจุบันนี่ตัวนี้ถือว่าแรงที่สุดแล้วนะครับ
นะครับ แล้วก็ต่อสายออกมายาวถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ โดยใช้ก้านพ่นยา นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้กับสถานที่จริงกันนะครับ ลากสายออกมา ห้าสิบ เมตรเลยนะครับ ถ้าเราจะฉีดพ่นยา นะครับ ถ้าเราจะฉีดพ่นยาก็ ในพื้นที่ที่เป็นหญ้าธรรมดานะครับ ค่อนข้างได้ไกลพอสมควรนะครับ ถ้าปรับละเอียดก็ค่อนข้างฟุ้ง นะครับ โดยปั๊มต้นทางตรงนู้นนะครับ ลากสายมา ห้าสิบ เมตร ไกลๆก็ฉีดได้เช่นกันนะครับ สูงสูง ฉีดถึงนะครับ ความสามารถของปั๊มพ่นยาตัวนี้นะครับ นอกจากที่จะพ่นหัวเดี่ยวได้แล้วนะครับ เรายังสามารถพ่นออกหลายหัวได้ด้วยนะครับ โดยอาจจะดัดแปลงไปใช้กับพวกรถ เอ ที วี หรือว่ารถไถนะครับ ตอนนี้ที่ผมสาธิตคือต่อให้เห็น ต่อสูงสุดเนี่ยแปดหัวนะครับ อาจจะได้มากกว่านี้นะครับ แต่หมอกจะค่อยๆ drop ลงไปนะครับ โดยแต่ละหัวนะครับที่เราดีไซน์มาองศาของแต่ละหัวก็จะกว้างนะครับ แต่หัวปรับไม่ได้นะครับ หัวปรับไม่ได้นะครับ องศาเนี่ยกว้างประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แต่ละหัวซึ่งก็สามารถครอบคลุมพื้นที่สำหรับแปลงผักหรือว่าหญ้า นะครับ ที่เราจะดีไซน์หรือว่าพืชสวนไร่นาที่เราจะไปฉีดนะครับ ก็อันนี้ก็ดัดแปลงได้นะครับ เราจะมีข้อต่อแล้วก็ตัวสายเนี่ยนะครับ ที่จะสามารถใช้ได้กับตัวปั๊มตัวนี้